ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์ภาษาไทย แบบ language คือใช้ภาษากลางมีสัมผัสทางความรู้สึกเฉพาะตัวคล้ายกัน ความยาวประมาณ แปดร้อย คำสำหรับวิดีโอความยาวราว สิบแปด นาทีบนช่อง YouTube Auto World Daily เกี่ยวกับ Ferrari 12Cilindri Spider ปี สองพันยี่สิบห้า โดยไม่มีหัวเรื่อง ไม่มีคำบรรยายภาพ visual และไม่มีตัวพิธีกรผมเน้นบรรยากาศเล่าเรื่องเป็นชิ้นๆไหลลื่นพร้อมใส่รายละเอียดจากข้อมูลจริงนะครับ ขีดขีดขีด รถเปิดประทุนจากมาราเนลโลรุ่นใหม่ล่าสุด Ferrari 12Cilindri Spider คือบทสรุปแห่งยุคทองของเครื่อง V สิบสอง แบบดั้งเดิมที่กำลังจะโบกมือลาโลกยานยนต์แบบเงียบๆแต่ทรงพลัง ข่าวยืนยันว่าเป็นเหมือน ลาก่อน ให้เครื่อง V สิบสอง แบบ เอ็น เอ คันนี้คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ Ferrari ที่ยังยืนหยัดใช้เครื่อง V สิบสอง เชื้อเพลิงธรรมชาติขนาด หกจุดห้า ลิตรกำลังสูงถึง แปดร้อยสามสิบ แรงม้า เอช พี ซึ่งไม่ได้เห็นกันง่ายๆในยุคที่ยานยนต์หันสู่ไฟฟ้า จาก compact port ทุกมิติที่มาจากงานเปิดตัว วัดได้ว่า Spider มีศักยภาพทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ศูนย์ถึงหกสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง ในราว สองจุดเก้า วินาที และความเร็วสูงสุดทะลุ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราว สองร้อยสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขความเร็ว ดีไซน์คือบทกวีที่ขยับได้ รถถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ให้ทั้งความสง่างามจาก Ferrari จี ที ยุค ห้าสิบ เอส หกสิบ เอส ผสมเข้ากับล้ำสมัยอย่าง Aerodynamic Active และบอนเน็ตบานพับแบบ clamshell ด้านหน้าที่ลดความซับซ้อนทางสายตาได้อย่างสมดุล และหากพูดถึงการเปิดหลังคา Ferrari ใช้หลังคาแข็ง Retractable Hardtop อาร์ เอช ที ที่สามารถพับเก็บได้ในเวลาแค่ สิบสี่ วินาทีแม้ที่ความเร็วสูงถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังทำได้ เพิ่มความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่แปลกตา ความงามนี้ได้รับการยอมรับระดับโลก ทั้ง ไอ เอฟ Design Gold Award และ Red Dot Best of the Best Award ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งสองรางวัลนี้รับรองว่า สิบสอง Cilindri และ Spider คือผลงานออกแบบชั้นยอดที่ลงตัวทั้งรูปลักษณ์และฟังก์ชัน ลองมาฟังเสียงจากผู้ที่มีโอกาส ขับจริง กันบ้าง ใน Reddit มีคนแบ่งปันว่า เสียงเครื่องแม้ว่าจะไม่ดุดันเท่า แปดร้อยสิบสอง หรือ เอฟ สิบสอง แต่การขับในโหมด race คือ brutal และเสียงเปลี่ยนเกียร์โหดสุดใจ บางคนชื่นชมดีไซน์ว่ามันคือผลงานศิลปะชิ้นเยี่ยม แต่ก็มีเสียงที่สะท้อนมุมมองที่ต่าง เช่น พวงมาลัยให้ความรู้สึกเป็นเส้น ไม่มีสัมผัสระหว่างยางกับถนนเลย แม้ในโหมด race เหมือนจะเหนื่อยอยิ่งกว่า เอฟ แปด Spider หรือ Roma ด้านประสบการณ์จากเจ้าของหรือผู้ที่ได้เห็นตัวจริง มีคนแชร์ว่าเห็น Spider ตัวจริงโต๊ะใน factory เห็นสวยสะดุดตา และมีเสียงว่าสีเขียวกับเบาะแทนดูดีมาก ด้านราคาขายรองเท้าสปอร์ตคันนี้เริ่มที่ราคาราว สามแสนหกหมื่นหกพัน ปอนด์ในตลาดสหราชอาณาจักรหรือเทียบได้กับประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกา ขีดขีดขีด สรุปจิตวิญญาณของ Ferrari 12Cilindri Spider ตัวแทนการสิ้นสุดแห่งยุค V สิบสอง แบบไม่มีเทอร์โบที่ทำได้สมบูรณ์แบบ ทั้งพลังเสียงที่น่าหลงใหล แม้บางคอนว่าดูดูน้อยกว่ารุ่นก่อน ดีไซน์ที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบันอย่างกลมกลืนจนได้รับรางวัลระดับโลก สมรรถนะที่ทำให้หัวใจเต้นแรงและหลังคาเปิดปิดได้จริงที่ให้ความรู้สึกทั้งความทรงพลังและนุ่มนวล มันคือคันที่ชวนให้เก็บไว้ในความทรงจำ ใครชอบรถที่ไม่เพียงเร็วแต่อัดแน่นด้วยประวัติศาสตร์และความงาม Ferrari 12Cilindri Spider คือบทกวีที่สมบูรณ์ ขีดขีดขีด คำพูดจากผู้ใช้ใน Reddit สองท่อนที่ผมเลือกใส่มา มากกว่า เสียงเครื่องแม้ว่าจะไม่ดุดันเท่า แปดร้อยสิบสอง หรือ เอฟ สิบสอง แต่การขับในโหมด Race คือ brutal และเสียงเปลี่ยนเกียร์โหดสุดใจ มันคือผลงานศิลปะชิ้นเยี่ยม ขีดขีดขีด นี่คือสคริปต์ที่ครบและถ่ายทอดอารมณ์